วันนี้นะคะจะพาเปปเปอร์นะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศการนอน
เปอร์นะคะไปเปลี่ยนบรรยากาศการนอน
อ้าวหาวเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poopeypy ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะพาเปปเปอร์นะคะ ไปฝากนะคะที่โรงแรม The Dog Hotel BKK นะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงน้องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะที่ The Dog Hotel BKK อ่ะเราไปดูกันก่อนไปเลย เปปเปอร์ เปปเปอร์มาเร็ว มาเร็ว เปอร์มานี่เร็ว เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวคือที่ร้านนะคะเขาจะส่งคลิปมาให้ดูว่าน้องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเปปเปอร์จะอยู่ได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันค่ะ
2,000 years later.
นี่นะคะเรากำลังจะมารับน้องเปปเปอร์นะคะ ก็คือน้องกำลังอาบน้ำอยู่นี่หันไปดู ค่ะไปเราดูกันว่าน้องจะมี reaction ยังไงเมื่อเจอเรา เปปเปอร์มาแล้ว แอบมอง เปปเปอร์ เปปเปอร์ โอ้เป็นไงบ้างโอ้โห โอ้โห คิดถึง เป็นไงบ้างโอ้โห เป็นไงบ้าง อายุเปปเปอร์ครับ เปปเปอร์ครับ เงี้ยว โอ้โหโอ้โหตื่นเต้นมาก เมื่อกี้ตอนเจอนี่คือแบบว่าโผล่เข้ามาเลย เปปเปอร์ครับ ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านเปปเปอร์ครับ กลับบ้านนะโอ้ ดีใจใหญ่ โอ้ ออนแล้วออนแล้ว
นั่งก่อนไหมครับลูกนั่งก่อนไหมคะ นั่งลงก่อนไหมครับ
มันไม่ไหว แล้วถึงมาแล้ว <laughs> เปอร์ครับ โอ้ดีใจไหม ให้ใคร ป้า รอนะ เข้าได้
มาเร็วเร็วมา ฮะ มาบ้านก็อยู่
เฮ้ยอยู่ไหนอะ เอ้ย เฮ้ย ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้ทำคลิปเป็นคอนเทนต์ไหนหรือว่าอยากให้ตอบคำถามอะไรนะคะ สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เปปเปอร์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบาย